สวัสดีครับ พบกับลุงมานพกับป้านัตตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์นะครับ วันนี้ลุงมานพได้ไปรับโรงผักมานะฮะโครงโรงผัก มาจากไปรษณีย์เขาแจ้งเข้ามานะฮะก็เลยให้ดูขั้นตอนการประกอบกันตั้งแต่แรกโครงเหล็ก แล้วก็ถึงยึดต่างๆเหล็กต่างๆนะฮะคุมเนี่ยนี่กันโยก เราจะไม่บอกยี่ห้ออะไรนะเป็นการโฆษณานะเดี๋ยวไปติดปัญหากับเรื่องโฆษณาอีก YouTube นะครับ มาดูขั้นตอนกันตั้งแต่แรกแกะกล่องมาเลยว่าป้านัทแกมาช่วย ดูนู่นดูนี่ป้านัทช่วยอะไรก็ยังไม่ค่อยได้มากเพราะว่าข้อมือเจ็บนะอันนี้เราจะเห็นว่าลุงมานพเตะขามันเพราะว่ามันหุบๆอยู่มันหุบๆต้องเตะขานะครับ ก็มาดูนะครับว่าลุงมานพกับป้านัตตี้ประกอบเต็นท์กันยังไงนะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่รอมานานตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาสั่งออเดอร์ไปประเทศเดนมาร์กของโรงผัก ตอนนี้ประกอบโครงได้แล้วครับ ส่วนหนึ่ง กองเหล็กยังกองอยู่นี่สองส่วนก็คือส่วนหัวส่วนท้ายแต่แล้วเดี๋ยวเอาตัวกลางมาตั้งเพื่อจะเป็นตัวจอยคือตัวเสริมกันนะครับ เพื่อประกอบต่อเชื่อมหากันหัวท้ายนะฮะมันทั้งหมด 6 เมตรนะฮะใช้กี่หลักหนึ่งสองห้าหลัก 6 เมตร โค้งขึ้นแล้วปนัดช่วยได้เยอะเลยปนัดช่วยจับแล้วก็ใส่น็อตช่วยกันประกอบ ช่วยดูแคตตาล็อกวิธีการประกอบ <laughs> งงเนี่ยมันเหล็กมากองเป็น20 30อัน40อัน มาใส่ตรงไหนตรงไหนช่วยกันดู โอเคฮะ เดี๋ยวก็เข้าประกอบเพิ่ม เดี๋ยวจะได้ใส่โครงผ้าใบพลาสติกใสนะฮะโครงผ้าใบเป็นคลุมเพราะฝนจะตก ฝนจะตกเป็นช่วงๆวันนี้ก็ทำแล้วก็ต่อแล้วก็หยุดฝน หลบฝน ฝนหยุดแล้วก็ออกมาต่อใหม่ นี่พอดีช่วงฝนเว้นให้แดดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวชมกันต่อนะครับมาต่อ ตอนนี้ประกอบโครงเข้าได้5ช่วงละ5ท่อน ต่อกันเสร็จนะฮะเดี๋ยวก็จะปรับระดับมุมองศา มุมฉากมุมเหลี่ยมให้ได้นะโอ้จัดที่ไว้พอดีเลย ปักหลักไว้คร่าวๆโอ้ sorry ขอโทษอันเต็ก6 เมตรนะฮะดูมุมไกลมุมสูงนะฮะที่ว่าพูดไว้นานแล้วว่าปรับพื้นที่ตรงนี้ที่เราจะปลูกโรงผัก ตอนนี้เพิ่งมาถึง กี่อาทิตย์เนี่ย 7 อาทิตย์ ถ้าถึงวันที่ 15 ก็จะครบ 2 เดือนพอดี เกือบเกือบ 2 เดือน เพราะว่ามีการเข้าใจผิดกันแล้วก็ขาดตกบกพร่องในการนำส่งการสั่งซื้อออนไลน์ เพราะมันคนละภาษาของเขาเป็นภาษาเดนมาร์กนะฮะ บริษัทเขาอยู่เดนมาร์ก ก็โอเคมาถึงแล้ว พนักกำลังจะรื้อแกะลัง แต่ขั้นตอนต่อไปคือจะต้องขันน็อตให้แน่นทุกตัวต้องเช็คน็อตก่อนก่อนคลุมผ้าใบนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวโครงโยก เพราะนี่แค่ประกอบไว้แล้วก็ยังไม่ได้ขันให้แน่นดี กุญแจที่เขาให้มาก็หลวมๆไม่ของไม่มาตรฐานของแพ็กเกจ จะต้องหากุญแจที่ไขได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปคือคลุมผ้าใบตอนนี้ขอยึดน็อตก่อนนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนคลุมเต็นท์นะฮะ <laughs> คลุมเต็นท์ไม่ยาก อันนี้เขาจะดูมันไม่แข็งแรงนะครับ ใช้ไอ้ตัวซิปซับอะไรตัวเนี้ย ตัวเข็มขัดตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวลุงมานพจะทำโครงประตูโครงไม้นะฮะเข้ามาตั้งยึดแล้วจะทำยึดฐานที่จะมีไม้เตรียมไม้ไว้เนี่ย เตรียมไม้ที่ต่อไว้เป็นตัวยึดฐาน ยึดกับพื้นดินถ่วงน้ำหนัก แล้วก็จะมีการเอาไม้นาบไม้บางๆนะฮะนาบกับพลาสติกผ้าใบเนี่ย แล้วก็ยิงลูกแม็กตัวใหญ่นะฮะตัวแม็กยิงติดกับไม้ ใช้ไม้แผ่นบางเนี่ยนาบให้ตึงขึงให้ตึง เพราะว่าช่วงหน้าหนาวหิมะตกลงมาแล้วจะทำให้หลุดแล้วก็ย่นแล้วก็ลมมาจะปลิวได้ เพราะฉะนั้นประตูเราทำประตูไม้แข็งแรงนะทั้งสองฝั่งเข้าออกประตูสองฝั่งนะฮะมีหน้าต่างด้านข้างก็คือ เปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นตัวกรอง ตัวสำหรับลมแล้วก็กรองแมลง ใช่ใช่ใช่นะเดี๋ยวขอพักแรงแป๊บหนึ่งหอบเลย นี่เอาพื้นที่ก็ใช้ได้เลยนะ6 เมตรกว้าง3 เมตรเนี่ยมันก็ห้องนอนห้องหนึ่งสบายๆเต็นท์ถ้านอนก็ได้หลายคนนะครับเดี๋ยวดูภายนอกกันต่อตอนนี้ได้คลึงผ้าใบสมบูรณ์แบบแล้วนะแต่อย่างที่ขาดก็คือที่ผ้าใบที่ชายที่ออกมาตรงเนี้ยออกมาข้างๆเนี่ยลุงนพเตรียมไม้ตัวนี้ไว้ มันจะต้อง เป็นตัวทับอย่างนี้ ป้องกันอากาศเข้าแล้วก็ สัตว์ เลื้อยคลาน มันเข้าไปนกหนูเม่นเข้าไปขโมยกินผัก ผลไม้ นะครับเราก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ สรุปว่า ใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ย ถึง2 ชั่วโมงไหม
ประมาณ
โดยประมาณ2 ชั่วโมงนะที่เราประกอบเต็นท์โรงผักขึ้น
ใส่หลังคาเสร็จฝนก็ตกพอดี
เหมือนเทวดาก็เมตตานะ ตอนแรกฝนตกว่าจะหยุดพัก แดดออกนิดนึง แล้วก็มาประกอบโครง พอคุมผ้าใบเสร็จปุ๊บฝนลงเม็ดแรกเลยเป๊ะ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 นั่งยึด ตัวยึดข้างในนะฮะ ฝนตก ข้างๆจะมีเห็นสังเกตดูมีหน้าต่างที่พลาสติกม้วนขึ้นนะฮะแล้วตรง
ระบายอากาศ
ที่เขา ไปอะไรตัวกรองก็คือมุ้ง ผ้ามุ้งนะฮะกันยุงกันแมลง เพราะฉะนั้นเต็นท์นี้เขาทำสำหรับว่านอนได้ จัดปาร์ตี้ได้นะครับ ระบายอากาศได้ดีมาก ส่วนประตูนี้เดี๋ยวจะทำโครงไม้นะ โครงไม้ที่รื้อจากเต็นท์ชั่วคราวไว้ ก็ยังมาต่อขึ้นเป็น โครงขอบประตู แล้วก็ทำบานประตูมาใส่บานประตูเราไม่ใส่ทึบจะเป็นมุ้งลวดนะฮะมุ้งตะข่าย สำหรับกันมดให้กันนก <laughs> ไม่กันมดกันนกเข้ากินผลไม้เท่านั้นเองให้แมลงเข้าออกได้เพื่อไปตอมเกสรผสมเกสรดอกไม้ให้นะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดระฆังติดตามไปด้วยนะครับลุงมานพกับวานาตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์นะฮะ เป็นโรงผักที่ภูมิใจมากครับสวัสดีครับ
เอาพ่อ
อันนี้ของแถมท้ายคลิป ต้นไม้ต้นแรกที่เข้ามาในซุ้มโรงผักก็คือต้นองุ่นนะครับเพราะว่า เราต้องรีบเอามาเริ่มขยายสูงเพราะโรงเก่านั้น ถึงหลังคาแล้ว โรงเก่าเตี้ยนะครับเพราะเขามีลูกเนี่ย ลูกวันนั้นให้ชมแล้วโอ๊ยแต่มันไปขัดกับไม้ตรงนี้ โอ๊ย เนี่ย องุ่นมีลูกแล้วอะ ต้องรีบ
อันนี้ต้องหักออก
เด็ดปลายแล้วใช่ไหมปลายสุดเลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอด อันนี้เอาไว้ก่อน สักข้อ 1 2 3 3ข้อ4 5ข้อแล้วจะเด็ดยอดออกนะเพื่อจะให้แตกออกข้าง ดู ตำราเลี้ยงองุ่นไว้ ศึกษาไว้ก่อนที่จะซื้อมาปลูกนะ โอเคครับท้ายคลิปแค่นี้จริงๆแล้วครับ